สนับสนุนโดย เอส เอ็ม อี ดี Bank ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย ธนาคารเพื่อ เอส เอ็ม อี ไทย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาวีรยุทธ์เชื้อไทยครับ
สวัสดีค่ะ
เอสเอ็มอีมีดีให้ดูกับคุณซาร่า
ซาร่าพงษ์ปนะค่ะ ค่ะ
นะครับ วันนี้มาแบบโอ้โหคุณซาร่า
โหขนม
คุณซาร่าจะอ้วนไหมอะ
ไม่เป็นไรค่ะ เราไปออกกำลังกายได้อาจารย์กินแล้วก็ออกกำลังกายได้คนเราอะฮะ
ทุกวันพฤหัสและวันศุกร์
แล้ววันศุกร์ค่ะ
ช่องห้าครับกดเลขห้านะครับ
ค่ะ
เอส เอ็ม อี มีดีให้ดูสนับสนุนโดย
เอส เอ็ม อี D Bank ค่ะ
อ่าก็มาช่วยกันมาหากันมาดูกันมีความรู้มาแลกเปลี่ยนกัน วันนี้เบรกห้าสิบหกส่งตัวแทนมาอีกแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าเบคห้าสิบหกก็ต้องคิดถึงของหวานค่ะอาจารย์
นะครับ เบรกห้าสิบหกเขามีขนมไงขนมเยอะคือ่เขาเป็นศูนย์กลางในการขายอุปกรณ์วัตถุดิบทำขนม
ใช เขาเป็น ค่ะ
คุณภาพนะฮะอยู่ที่กำแพงแสนนครปฐมนะครับเขาก็มีลูกค้าที่โอ้โหซื้อของเขาเยอะๆนะ
ค่ะ ค่ะ เยอะมากอ่า
แล้วก็ของอร่อยๆแต่ซุกซ่อนอยู่แถวนครปฐมเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ เขาก็ส่งลูกค้าที่ทำอร่อยขายดิบขายดีมาออกรายการของเราค่ะ
ใช่ มาออกรายการกับเรานะครับเพราะฉะนั้นใครที่เป็นลูกค้าของทาง Break ห้าสิบหกนะครับไปซื้อของที่นั่นเนี่ยก็สะสมยอดเอาไว้แล้วก็มาสมัครเข้าร่วมโครงการ
อืม เออโหสุดยอดไปเลยเนาะ
ดีไหม แจ๋วเลย
อ่ามีช่องทางการโปรโมทด้วยค่ะ
<laughs> นะครับสุดยอดนะครับวันนี้เราไปเจอกันกับคุณแม่นัก
สายสตรอง
ปั้นทำขนมแต่มีคุณลูกนักวาด
อืม เออ
มาร่วมด้วยนะฮะ
ดีนะอาจารย์
ใช้ชื่อตอนว่าอะไรเดียนะคุณแม่นักสู้กับคุณลูกนักวาดดีไหม
เออ คุณแม่
<laughs> ขอเชิญพบกับ
สู้คุณลูก ค่ะ พี่บีค่ะ
พี่บีครับมาเชิญครับพี่บีมาเลยนะครับ
ค่ะ ขอพี่บีค่ะเชิญเลยค่ะ
คุณแม่นักสู้ครับคนนี้
เออ คุณแม่นักสู้ เมื่อกี้คุยก็ โอ้โห เนี่ย
คุณแม่นักสู้สวัสดีครับ
สู้จริงๆนะ สวัสดีค่ะ พี่บีค่ะ
อ่าพี่บี
ค่ะ
นะครับพี่บี แนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ ก็ชื่อบีนะคะ ชื่อโชติกานะคะ พิงพิทยากุลค่ะ ก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ
อืม
ทำอาชีพก็เป็นเบเกอรี่ขนมอบนะคะ
อืม
ทั้งหมดเลยค่ะ
อืมที่
เนี่ยค่ะ
โอ้
เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ใช่ค่ะ
หลากหลายนี่แค่เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะคุณสระ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ที่บ้านทำอีกเยอะกว่านี้อีก
เขาบอกว่าเขาชอบทำ
อืม
คือว่างๆก็ต้องทำขนม
อืม
มันมีคนชอบเหมือนเราชอบออกกำลังกาย
มันมีมันมีเขาเรียกว่ามีจินตนาการ ในการปั้นขนมทำขนมมันมีความสุขอ่ะใช่ไหมใช่ไหม
เออ แล้วแบบ create
ใช่ค่ะใช่
อ่า
อะไรออกมาหลากหลายเมนูขนาดนี้มันเยอะอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนที่ไปปั้นไปอะไรเนี่ยมันเป็นมายังไงถึงมาทำขนมกันเยอะแยะขนาดนี้
เออ เยอะมาก
เริ่มแรกคือเป็นคนชอบทานคุกกี้ก่อน อ่า เดิมเดิมเดิมทีแล้วเป็นคนชอบ
อ๋อ
อืม
ทานเบเกอรี่อยู่แล้ว
อืม
แต่พอประกอบกับ อ่า จังหวะช่วงที่เราต้องมาเลี้ยงลูกเองลำพังเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็อยากหาอาชีพที่เราสามารถเลี้ยงลูกได้ด้วย
อืม
แล้วก็มีรายได้ตรงนี้ด้วย
ค่ะ
ก็คืออยู่บ้าน
อืม ก็คืออยู่บ้าน
ใช่
ทำขนม
อยู่กับลูก
ใช่ค่ะ
อืม
เลี้ยงลูกได้ด้วย
ใช่
ใช่
นะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ ยังยังใช้เวลากับลูกได้เต็ม
ใช่
ค่ะ
ที่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ขณะเดียวกันก็มีรายได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะฮะอ่ากี่ปีมาแล้วที่เริ่มต้นมา
ค่ะ เจ็ด ปีแล้วค่ะ
อื
ประมาณเจ็ดปีแล้ว
ม
ค่ะ
นะครับตอนแรกตอนแรกไปเรียนมาจากไหนครับ
ตอนแรกศึกษาจาก YouTube ก่อนค่ะ
นั่นไงว่าแล้วต้องเป็นพระอาจารย์
อืม
แล้วก็มีการปรับสูตรเทียบกับแต่ละ
YouTube แน่นอน
ค่ะ
ครูจะมีเบสในการทำขนมที่เป็น standard
อ๋อก็คือ
อื
แล้วจะมี
พัฒนาด้วย
มก็พัฒนา
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าดู YouTube อย่างเดียวแล้วมาทำนะท่านผู้
ต่อยอด
ใช่
ชมเดี๋ยวจะบอกว่าเอ้ยพอพี่บีเขาดู
อืม
YouTube แล้วไปทำได้ต้องมีการพัฒนาด้วย
ไม่ค่ะ ใช่ค่ะเราจะดูของแต่ละสูตรเพื่อเทียบเบสตัวมาตรฐานกับตัวที่แตกต่าง
อืม
แล้วมาปรับสูตรก่อน
โอ้โหแสดงว่าต้องต้องทดลองทำอยู่นานทีเดียวแหละ
ใช่ใช่ค่ะก่อนจะออกตัวแรกออกมาตรงนี้
เจ็ดปีแล้วอะค่ะ อ๋ออันนี้คือตัวแรก
อืม
ใช่ค่ะ
นี่ผ่านมาเจ็ดปี
ค่ะทุกวันนี้ยังขายดีอยู่ค่ะ
ครับ
ยังขายดีอยู่อ่
ใช่ค่ะ
อร่อยไหมอ่ะ
า
เป็นสูตรหวานน้อย
เป็นขนมอะไร
คุกกี้แบบบางกรอบค่ะ แล้วก็
บางกรอบ
บางกรอบ
หวานน้อย
หวานน้อย
หวาน
ใช่ค่ะ
เอ่อตอนนี้ก็สุขภาพเนาะเทรนด์สุขภาพ
อืม ใช่
ใช่
ทำ
เทรนด์
ค่ะ
ขนมก็ต้องมีหวานน้อยหน่อยอะไรเงี้ย
สุขภาพกำลังมา
ค่ะ
นะเอ่อนอกจากขนมพวกนี้เราทำทั้งหมดในร้านมีทั้งหมดประมาณสักกี่ชนิด
ใช่ค่ะ
นี่ทำเองหมดเลยไหม
ทำเองหมดทุกอย่างเลยค่ะ
อือหือ
โอ้โหอ่ะไล่เลยคุณซาร่า
มันเยอะเหลือเกิน
ลองไล่ดูซิว่ามีอะไรกันบ้าง
อันนี้คุกกี้ค่ะบอกไปแล้ว
เอา
อันนี้
ใช่
เอา
อะไรคะ
ตัวนี้จะเป็นคัพเค้ก
แชมเปี้ยนแชมเปี้ยน
คัพเค้กก็จะเป็นจะเป็นเด็กนักเรียนผู้ปกครองนี่จะชอบสั่งวันเกิดงานเลี้ยงงานแต่งงานนะคะ
อือ
ค่ะต่อ
อันนี้ก็จะเป็นเค้กที่นิยมนำไปจัดเบรกค่ะ อ่
อ๋อ
อ๋ออันนี้ดูน่ากินมากเลยนะมะพร้าวชิ้นเบ้อเร่อเลยอาจารย์
าจะเป็น ใช่ค่ะ
อันนี้เล็งตั้งแต่ตอนเริ่มอะ
เออ มะมะพร้าวมะพร้าวสามพรานด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้โห
มะพร้าวสามพรานด้วย
ใช้มะพร้าวสามพรานค่ะ
เสร็จ
อ่า
อะไรต่อ
ตัวนี้จะเป็นชีสพายบลูเบอร์รี่ค่ะ
อ๋อ ชีสพายบลูเบอรี่
ค่ะ แล้วก็จะเป็นบราวนี่นูเทลล่าจะเป็นหน้านิยมที่
อ่า อ่า
อือหือนูเทลล่าเด็กๆชอบ
ชอบทานค่ะ ใช่ค่ะ
ฮิตฮิตอันนี้ฮิต
ฮิตใช่ไหม
ฮิตอยู่หน้าโรงเรียน
ตัวนี้มีปรับสูตรนะคะ
อ่า
คือบราวนี่โดยทั่วไปอ่ะ ถ้าไม่ขมเกินก็จะหวานโดด
ค่ะ
แต่เรา
อืม
อืม
ปรับให้ทานได้ทั้งเด็กและทั้งผู้ใหญ่
เออผมไม่ชอบเบลนี่ตรงนี้แหละตรง
อ๋อ
ใช่ค่ะ
หวานอ่ะ
เออ มันหวาน
ใช่ค่ะ
มันหวานโอ้โหมันหวานแสบอ่ะ
ไปอะบางที เออ เราต้องไม่หวานขนาดนั้น
อืม
เค้กเราไม่หวานขนาดนั้นใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
ก็จะดีต่อสุขภาพถ้าเรา
อืม
ใช่คอนเซปต์คืออยากให้ทานได้เพลิน
ไม่กินจนเยอะเยอะจนเกินไป เพลินก็มันมันจะเพลินประมาณไหนนะ
ๆ เพลินเรียกได้ว่า
<laughs> อาจารย์นะเพลินยังไงนะ
อย่างคอน
เอางี้อย่างงี้เพลินขนาดหนึ่งกล่องเนี่ยหมดในแว็บเดียวอ่ะ
ใช่ตัวนี้
อันนี้หวานมากไหมเอาก่อนเอาจริง
อ่า
หวานน้อยค่ะ
อ่า
ๆหวานน้อย
ค่ะ
อ่าโอเค แล้วตัว
ดูสิ เม็ดมะม่วงนี่เป็นเม็ดเลยนะ
อือหือเสร็จ
เป็นเม็ดเลยไม่ไม่ได้เป็นเศษเศษนะ
เสร็จ ใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ
เอออาโมงอามอนนี่มาแบบจุกๆเลยนะ
เอออันเนี้ยน่ากิน
ใส่มาบึ๊บบึ๊บเลยอ่ะ
นี่อาจารย์นี่นี่นี่
มีมีนี่อัลมอนด์แล้วก็มีนี่นี่มีอะไรอันนี้อะไรอะไรอะ
นี่อัลมอนด์อ่าโอเค
โอริโอ
โอริ
โอริโ
ค่ะ
โอ
อ
ใช่ค่ะ
เออ ต้องถามเด็กนี่โอริโออุ้ยแต่มัน
เออ
<laughs>
มาลามมาถึงหน้ากล่องแล้ว
ใช่
อันนี้คือลูกสาววาด
อืม
ใช่ค่ะ กล่องจะเป็นลูกสาววาด ก็คือช่วงโควิดอะค่ะเออเราก็จะเจอปัญหาของของการทำธุรกิจทุกธุรกิจที่เราเจอ
ค่ะ อืม
คราวนี้เราก็
อืม
อืม
มองว่า ตัวบราวนี่เนี่ยจากที่เราขายเป็นชิ้นเราจะทำยัง
ครับ
ค่ะ
ไงให้เขาทานได้แบบเก็บทานได้ใช่
คือเราซื้อกล่องมาเราจัดกล่องเรียบร้อย
ขายได้ปริมาณเยอะ
ใช
เอาบราวนี่
ขึ้น
่
ใส่เข้าไปหั่นชิ้นครบเรียบถ้วน
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
แพ็คกล่องเสร็จปุ๊บ
อ่ะคราวนี้หน้ากล่อง
เอ๊ะหน้ากล่องมัน
มันดู
ใช่
plain plain ไปหน่อย
โล่งๆ
ใช่ ประกอบกับลูกสาวที่ชอบวาดรูป
อ๋อ
อ๋อ
เด็กๆนี่เขาชอบวาดรูปนะ ลูกสาวก็ชอบวาด
น้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไร
วาดมาไพอาค่ะ
นั่นไงเป็นชื่อร้านเลย
พายอา ทำไมพายอา
ใช่ค่ะ ไพอาคือถ้าทุกคนได้ยินคือเกิดจากยกกำลังสอง
อืม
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 เพราะฉะนั้นความอร่อยของเรายกกำลังสองค่ะ
อ
อือหื
ื
อ
ม
<laughs>
ชื่อลูกสาวด้วยนะ
เออชื่อลูกสาว
ใช่ค่ะ
พายอานะ
ด้วยอ่ะต่อมาเลยต่อมาเลยค่ะ
อืมนี่ character ของพายอาเป็นแบบนี้นะครับทุกผู้ชมนี่ผมอยากจะให้ทางกล้องจับให้ดูหน่อยว่า
อืม เห็นไหมคะ
น้องพายอาวาดทุกกล่องย้ำน้องพายอา
ทุกเกาะอันนี้วาดวาดจริงหรือว่า
วาด
วาด
สแกน
จริงทุกกล่อง
จริง
อ๋
วาดจริง
ไม่มีสแกนไม่มีไม่มีมานั่งนั้นคือ
อ ไม่ปริ้นใช่ไหม
คือแพ็คเสร็จเรียบร้อยปุ๊บอ่ะน้องพายอาวาด
ไม่เป็น
อ๋อเหรอ
เออแม่ก็ได้บอกนะ
ตอนแรกเรานึกว่ามันแบบมีปริ้นออกมาที่กล่อง
ไม่วาดสดเลยทุกกล่องนั่งทำเอง
วาดค่ะ ใช่ค่ะเมื่อเช้าก็มาวาดอยู่หนึ่งกล่องเหมือนกัน
นี่เขามาวาดมาเช้านะเนี่ย
อืมอันนี้เขาวาดเก่งมากอะ
ใช่ค่ะ
เออเขามาวาดมาเช้านะ
เนี่ย เออ
ขอบคุณค่ะ
เออ
เก่งเก่งอ่าโอเคค่ะ
อืม
นะเดี๋ยวท้ายรายการมีเวลาอาจจะโชว์ตัวซะหน่อยนะ
ไปขนม เออขนมชิ้นต่อไปเลยค่ะ
ไปต่อ
ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเค้กหน้าต่างๆ
อืม
เรามีทั้งเค้กชิ้นเล็กเค้กปอนด์หลากหลายรูปแบบให้ลูกค้าค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็
ค่ะ
อืม
จะเป็นเค้กเซตเล็กที่เอามาจัดเบรกเหมือนกันค่ะ
แล้วรับทำเค้กชิ้นใหญ่บ้างไหมล่ะ
รับค่ะ
วันก่งวันเกิดวัน
รับค่ะ
อืม
มงคลเค้กแต่งงานอะไรเงี้ย
รับค่ะ
รับนะ
ใช่ค่ะ
อืมราคาแพงไหม
อืม
ไม่แพงค่ะ เริ่มต้น สองร้อยห้าสิบ บาทต่อปอนด์ค่ะ
มีกี่รสชาติ
มีหลากหลายรสชาติ
เนื้อมันเนื้อมันเป็นยังไงเนื้อเนื้อเค้ก
เนื้อที่ร้านจะเป็นเนื้อชิฟฟ่อนทั้งหมดเลยค่ะ
อ๋
เราจะไม่ทำ
ก็จะเป็นเนื้อ
อ
เนื้ออื่น
เบาๆเหมือนญี่ปุ่นอะไรใช่ไหมเหมือนเค้กญี่ปุ่น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าโอเค
อืม แล้วก็ตีครีมเองอะไรเองแต่งหน้าทำเองหมด
แต่ทั้งหมดเลยค่ะ ใช่ค่ะ ครีมที่ร้านเป็นครีมนมสดค่ะ
เธอจะเป็น super super girl ไปหน่อยไหมทำทุกอย่างด้วยตัวเองหมดเนี่ย
เออทำด้วยตัวเองหมดเลยเนาะ
<laughs> เธอจะเป็น super girl ไปหน่อยไหม
อ่าแล้วต่อไป
เออแล้วมีอะไรอีกที่เป็น top top ขายดี
healthy เลยอ่ะ
top top ตัว healthy จะเป็นคุกกี้ธัญพืชไร้แป้งไร้เนยไร้น้ำตาลค่ะ
นี่เลยท่านผู้ชม
นี่ค่ะ
นี่เลย
ค่ะ
<laughs> อันนี้นะคะดีมากเลยมันเหมือนแบบ snack
คือ ผมเห็นครั้งแรกนี่ผมถามเขาว่านี่อะไรครับ
เออคืออะไรคะ
เขาบอกว่าคุกกี้ค่ะว่าคุกกี้อะไรมันไม่มีแป้งไง
เออแล้วใช้อะไรเชื่อมเนี่ย
เออนี่ไงคำถามเดียวกับผมเลยแล้วใช้อะไรประสานมันไว้อะ
อืม
ตัวนี้เป็นไข่ขาวค่ะ
อ่าไข่ขาวน้ำผึ้งไหมใช้น้ำผึ้งเหรอ
ค่ะนิดนึงค่ะ
เออ
อ่า
ศูนย์จุดหนึ่ง เล็กน้อยมาก
แล้วมันมีหวานเยอะไหม
ไม่ไม่ค่อยหวาน
เออ
อ่ะงั้นกินนะ
หวานน้อยมาก ทานเลยค่ะ
อ่า
<laughs> คือแบบพูดซะแบบอืมอยากเลยอ่ะคือใช้ไข่ขาวเชื่อมปกติเราจะใช้น้ำตาล
ใช่ค่ะ
ใช่
เชื่อมไงใช่ไหมคะแต่อันนี้ไข่ขาวจานชิมค่ะกินค่ะไว้แล้วนะคะ
ใช่ อืม เอาเอาเลยนะ
<laughs> อืม
ในนี้จะมีอัลมอนด์
อร่อย อืม
งานะครับลูกเกดเม็ดมะม่วงแล้วมีอะไรอีกเขียวๆนี่อะไรอ่ะ
อืม อร่อยอ่ะ
เม็ดแตงโมค่ะ
เม็ดแตงโม
อืม
เม็ดฟักทอง
มันมัน เม็ดฟักทอง
อืม healthy มากอ่ะ
ค่ะ
healthy ไหม
สุด
ผมผมยังไม่ทานท่านผู้ชมผมอยากทานนะแต่ว่าผมกลัวทานแล้วเดี๋ยวพูดไม่ได้
ๆพี่พูดไปเลยจะรักกินเอง
อ่ะ โอเคงั้นลองเลยครับไปครับชิ้นใหญ่ๆโอ้มัน
อันนี้คือลูกเกด
ใช่ค่ะ ลูกเกด
อืม
อืมอืม
เม็ดแตงโม
อืม
อร่อยเห็นไหมไม่หวานนะอาจารย์
หนึ่งไม่หวาน
ดีอ่ะ
สองคือ texture ของมันอะ เนื่องจากมันเป็นธัญพืช
อืม
มันแล้วก็มีความหนึบหนึบของตัว น่าจะเป็นลูกเกดนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
มันหนึบหนึบนิดนึงอ่ะ
ใช่ค่ะ
มันมันใช้ได้นะอ่า
ลูกเกด
แล้วมีงาดำคือสำหรับคนที่แบบดูแลรักษาสุขภาพลดน้ำตาลตัวนี้ใช้ได้เลยเพราะว่าใช้น้ำผึ้ง
โอเค เด็ดเลยอ่ะ เมื่อกี้บีบอกว่า
อืม
บีบอกว่า กินเพลินเพลิน
อืม
อืมเพลินจริง
อืม <chuckles>
<laughs> บีครับ อันนี้บอกว่า
อืม
มะพร้าวชิฟฟ่อนเนี่ยใช่ไหม
ค่ะชิฟฟ่อนลาวามะพร้าวอ่อนค่ะ
อือหืออันนี้
ลาวาด้วยเหรอ
ข้างในจะมีไส้มะพร้าวเป็นซอสมะพร้าวอยู่ข้างใน ซึ่งเราทางเราทำเองค่ะ
จริงเหรอ
อื
อือหืออันนี้ต้องพิสูจน์นะ
ม อืม
ขอพิสูจน์กันหน่อยนะ
ได้ค่ะ เป็นมะพร้าว
อ่ะพิสูจน์
นี่
สั่งมา
นี่คือซิลาวาข้างใน
ท่านผู้ชม นี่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 ขาวๆนี่ไหมท่านผู้ชม
อื้อหือ น่ากินอ่ะอาจารย์
ขาวๆเลย
อื้อหือ
มา มีน้ำมะพร้าวอ่อนอยู่นี่เห็นเห็นเลย
หวานไม่หวานมากใช่ไหม
หวานน้อยค่ะ
ชัดๆอืม
อืมหวานน้อย
แต่ตัวเค้กเนี่ยเราใช้น้ำมะพร้าวล้วนเลยนะคะ
อืม
โอ้โหเนี่ย
กินสิกินสิ
เห็น
มาชิม
เห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเอาเอาเลย
<laughs>
เรา
คนละครึ่ง
เอาคนละครึ่ง
อันนี้คือนี่คือรายการยืนกินโชว์นะคะ
รายการนี้กินอย่างเดียวเลย <laughs>
<laughs> กินแล้วนะไปแล้วนะ
เราเห็นอย่างนี้แล้วทำไงดีเราอยากกินแล้วทีนี้ไปซื้อที่ไหนครับเนี่ยบอกว่าร้านร้านขายออนไลน์อย่างเดียว
อุ้ยดูลาวาสิคะ เออ อืม
ใช่ค่ะก็
ได้ยินว่าขายออนไลน์อย่างเดียวไปซื้อที่ไหนฮะ
ก็ติดต่อผ่านผ่านทางเพจคุกกี้ไพอาได้เลยค่ะ หรือ add ไลน์ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า สาม หก เก้า แปด สอง ได้เลยค่ะ
เฉพาะออนไลน์อย่างเดียวด้วย
อืมอร่อย
ใช่ค่ะ
ถึงไหม
อืมอร่อย
ไปหาที่ที่บ้านก็ไม่มี
ไม่มีค่ะ
อืม
หน้าร้านถ้าใครเซอร์ไพรส์มาจะเจอเซอร์ไพรส์กลับค่ะ ไม่มีขนม
<laughs> เซอร์ไพรส์มาเซอร์ไพรส์กลับนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ถ้าจะสั่งต้องสั่งล่วงหน้านะคะเพราะว่าคิวเต็มแล้วก็แน่นตลอดแล้วก็มีจัดเซตงานสัมมนาประชุมอะไรต่างๆด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อร่อยไหมอาจารย์
ผมกินไส้
เนื้ออร่อยมาก
ผมกินไส้อร่อยมาก
เออเนื้อแบบเนื้อเค้กอะค่ะมันนุ่มมากเนื้อเค้กมันแบบ มันปุยปุยอะ <chuckles>
โอเคเลยท่านผู้ชมครับ ถึงเวลาต้องปล่อยโปรกันแล้ว ความอร่อยแบบนี้ผมจะเก็บเอาไว้คนเดียวไม่ได้หรอกเพราะมันอร่อยมากมันหอมหวานแล้วก็มันไม่ได้หวานแบบหวานจัดอะ
อือหือ อืม อือหือ
นะฮะพี่บีทำขนมได้อร่อยมากครับยกสอง
ฉันก็
ขอบคุณค่ะ
นิ้วให้
ยืนกินอร่อยจริง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อืม ตอนนี้จะปล่อยโปรนะครับถ้าใครสั่งมารอบนี้นี่เดี๋ยวจะให้น้องไพอาเขียนกล่องให้ด้วย
<laughs>
ดีไหมอืม
จาก เอส เอ็มอี ด้วยนะ
โปรอะไรวันนี้
อืม
โปรจะมี สอง ตัวนะคะ เป็นตัว healthy ที่เป็นคุกกี้ธัญพืชไร้แป้งไร้เนยและน้ำตาล
คุกกี้ธัญพืชและแป้ง
ค่ะ
ค่ะเป็นตัวไหนคะ
ตัวกลางนั่นเลยคุณ
ใช่ค่ะตัวกลาง
อ่าตัว
ซาร่าหน้า
ใช่ค่ะ
นี้
ตัวนั้น
อ่าแล้วตัวนี้ด้วยไหมโหอันนี้ยังไม่ได้พูดถึงเลยเมื่อกี้บอกว่าตัวนี้
ฮะ กะหรี่พับกะหรี่พับ
ใช
เออเขาบอกตัวนี้เขาเลิศนะกะหรี่พับเนี่ย
่ ใช่ค่ะ
นี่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 อันนี้เป็นโปร
ตัวนี้จัดเซตอย่างนี้ค่ะ เซตยี่สิบชิ้นค่ะ
จัด
อ๋อเป็นตัวนี้ยี่สิบชิ้นเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่า
อร่อยมากนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าตัวนี้ไม่มีน้ำตาลเลยกินเข้าไปคือรู้เลยว่าเพลินมันมันเหมือนกินถั่ว
เพลินเลย มียี่สิบชิ้นใน
นะคะ
ใช่ค่ะ
นี้แล้วมีอะไรอีก
ค่ะยี่สิบชิ้น
อ่าโปรอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวบราวนี่ที่น้องวาดรูป
อ่าบราว
โอเคบราว
ค่ะ
นี่
นี่กล่องนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับ
จากปกติเท่าไหร่คะ
จากปกติ สามร้อยห้าสิบ ค่ะ
ขายเท่าไหร่คะ
สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะจัดส่งฟรี
สองร้อยเก้าสิบ จัดส่งฟรีในรายการ
ค่ะ
เอส เอ็ม อี มีดีให้ดูเท่านั้นค่ะ
อ่าบราวนี่นะครับแล้วถ้าอันนี้
ค่ะสองโปรโมชั่น
อันนี้
เหมือนกันค่ะ เป็นสามร้อยห้าสิบ
เท่าไหร่ครับ
บาท จัดโปร สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทส่งฟรีค่ะ
โอเค
สองร้อยเก้าสิบเก้า จัดส่งฟรี
ค่ะ
ใช่
สำหรับสาย healthy ตัวนี้เลย ยังไงคุณซาร่าก็จะต้องไปกินอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้คือ healthy จริงๆค่ะ
อ่าโทรนะโทรเบอร์เบอร์โทรย้ำอีกที
เบอร์โทรค่ะ
เบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า สาม หก เก้า แปด สอง ค่ะ หรือเพจ
วันนี้
Facebook Cookie Pi R ค่ะ
อ่าคุกกี้ไพอานะครับแล้วก็มีเบอร์โทรเรียบร้อย
คุกกี้ไพอา ค่ะ
โทรเลยครับโทรนะครับแล้วก็ทางนี้ก็จะรับและเดี๋ยวส่งให้เรียบร้อยหมด
ถ้าเกิดว่า ค่ะ
ได้
วันนี้ต้องขอบพระคุณพี่บีมากเลยที่เอาขนมอร่อยๆมาฝากเรามาโชว์ให้พวกเรา
ค่ะขอบคุณพี่บีค่ะ
ได้
ดูนะครับ
ค่ะ
ขอบขอบคุณทางธนาคาร
เอสเอ็มอี
เอสเอ็ม อี ดี Bank
ดี Bank ค่ะ
และ Break ห้าสิบหก นะครับที่ร่วมสนับสนุนรายการผมวีรยุทธ์เชื้อไทยและคุณ
ค่ะ ซาร่าพงษ์ปนะค่ะ
พรุ่งนี้พบกันใหม่ สิบโมงครับ เอส เอ็ม อี มีดีให้ดูพวกเรากลับมาพร้อมกับของอร่อยๆพรุ่งนี้เจอกันครับเวลาเดิมนะครับ
เจอกันค่ะ บ๊ายบาย